อัปเดตราคาที่ดินนะครับว่าตรงไหนของกรุงเทพมหานครเนี่ยราคาเติบโตไวที่สุดรวมถึงต่างจังหวัดด้วยนะครับแล้วก็รถไฟฟ้าเส้นไหนสายสีอะไรราคาเติบโตมากกว่าเพื่อนและทิศทางต่อไปจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับผมนักลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะครับคุณอยู่ในช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้ารักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของราคาที่ดินที่เติบโตอย่างก้าวกระโดดในช่วงปีที่ผ่านมาครับจากการรายงานของศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์นะครับมีการอัปเดตราคาที่ดินแถวบริเวณรถไฟฟ้าห้าเส้นทางครับต้องบอกเลยว่าอันดับหนึ่งนะครับสายสีเขียวเนี่ยพุ่งแรงมากๆครับต่างจังหวัดโดยเฉพาะโดยรอบกรุงเทพมหานครเช่นนครปฐมเนี่ยนะครับราคาก็พุ่งแรงนะครับแซงบางพลีเลยด้วยซ้ำต้องบอกก่อนเลยว่าในขณะที่ตัวเมืองนี่ครับมีการขยายตัวออกข้างนอกมากยิ่งขึ้นนะก็ปลดล็อกศักยภาพของที่ดินนะครับให้ทำตึกสูงตึกสูงได้อีกทั้งเนี่ยในรถไฟฟ้ามันก็ขยายไปรอบๆด้วยนะครับรวมถึงปริมณฑลนะในอดีตเนี่ยนะครับรถไฟฟ้ามีสายสีเดียวคือสายสีเขียวและหยุดในแค่ใจกลางเมืองเท่านั้นแต่วันนี้เนี่ยสายสีเขียวมันเบ่งบานนะครับยาวออกไปจนสมุทรปราการนะครับขึ้นไปนนทบุรีปทุมธานีข้างบนกันแล้วทำให้ปริมณฑลหรือว่าจังหวัดโดยรอบกรุงเทพนะครับได้รับอานิสงส์ไปเต็มๆครับอันเนื่องมาจากว่าราคาเนี่ยถูกกว่านะครับรวมถึงนะเข้าถึงรถไฟฟ้าได้ด้วยครับหากพูดถึงรถไฟฟ้านะครับก็มีหลายเส้นให้เลือกนะแต่ว่าถ้ามาอันดับหนึ่งมาวิจริงๆเนี่ยนะครับต้องเป็นเส้นสีเขียวเลยครับซึ่งเป็นรถไฟฟ้าสายเส้นเก่าๆนะครับที่แบบก็ลากผ่านจุดสำคัญของประเทศเช่นสยามแล้วก็ถือว่าเป็นเส้นที่มี station เยอะที่สุดแล้วครับซึ่งบริเวณที่แบบราคาขึ้นดีๆนะครับก็ได้แก่ตรงสมุทรปราการบางปูนะครับอันดับสองเนี่ยรองลงมานะครับก็ตรงสีแดงอ่อนนะตรงตลิ่งชันศาลายานะครับก็เป็นทางฝั่งตะวันตกของกรุงเทพมหานครครับซึ่งเส้นนี้ก็เป็นเส้นที่ค่อนข้างใหม่นะครับและโซนตรงนี้เนี่ยก็ถูกอั้นมานานครับอันดับสามคือสายสีน้ำเงินนะครับ เอ็ม อาร์ ที หลายคนก็ใช้ประจำอยู่แล้วผ่านจุดสำคัญเช่น Office Building ในกลางเมืองกรุงเทพครับโตขึ้นถึง สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้คือราคาประเมินต่อปีเนี่ยเห็นว่าราคาของอสังหาเฉพาะที่ดินเนี่ยนะเติบโตสูงถึงนะครับถึง สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมติราคาสิบล้านเนี่ยก็ไปเป็น สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านนะครับแม้ใครบอกว่าอสังหาเนี่ยไม่ค่อยวิ่งไม่ค่อยไปราคาไม่ค่อยโตนะครับแค่ปีเดียวเนี่ยพุ่งไปถึง สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าแซงทรัพย์สินอื่นๆไปได้เยอะเลยครับแต่ถ้าสังเกตจริงๆเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เพิ่งมีรถไฟฟ้าเข้าไปใหม่นะครับรวมถึงเป็นรถไฟฟ้าเส้นที่เป็นเส้นเก่าอีกด้วยเป็นส่วนต่อขยายจากเส้นที่สำคัญนั่นเองเช่นสายสีเขียวเนี่ยมันมีความเข้มแข็งของตัวเส้นอยู่แล้วเข้าถึงจุดสำคัญใจกลางเมืองอยู่แล้วพอมันขยายต่อไปในพื้นที่ต่างๆเนี่ยราคามันก็ต้องก้าวกระโดดเป็นธรรมดาครับเรียกว่าทรงอิทธิพลกว่าเส้นอื่นๆเยอะครับดังนั้นเนี่ยผ่านพื้นที่ไหนพื้นที่นั้นราคาขึ้นเติบโตแบบก้าวกระโดดแน่นอนดังนั้นจังหวัดที่ได้อานิสงส์ไปด้วยกับพื้นที่เส้นสีเขียวก็คือทางสมุทรปราการนะครับบอกได้เลยว่าใครมีที่ดินเนี่ยหรือว่าบุญหล่นทับราคาขึ้นกระฉูดครับมาชวนคุยกันอีกสายหนึ่งที่แบบราคาเติบโตดีกันดีกว่านะครับเป็นอันดับสองเลยนะนั่นก็คือตรงสายสีแดงส่วนต่อขยายตรงตลิ่งชันศาลายานะครับเพราะว่ามีการเคาะงบเนี่ยกว่าหมื่นล้านบาทเลยทีเดียวครับต้องบอกเลยนะครับว่าพื้นที่ตะวันตกฝั่งนี้เนี่ยเริ่มมีการพัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับเนื่องจาก ตัวเมืองมันขยับขยายไปนะครับรวมถึงตรงผังเมืองตรงนี้เนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนเป็นสีส้มมากขึ้นอีกด้วยซึ่งตัวผังเมืองใหม่ของกทมตัวล่าสุดนะครับมีการปรับพื้นที่นะครับในฝั่งตะวันตกเนี่ยตรงแถบตลิ่งชันเนี่ยนะครับจากที่เป็นพื้นที่สีเขียวจำนวนมากเลยนะกลายเป็นสีส้มกับสีเหลืองแล้วนะครับอันนี้ไม่รู้เป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีนะครับคือพื้นที่อนุรักษ์สีเขียวลายนี่นะครับมีการลดลงไปอย่างฮวบฮาบนะฮะคือโดยปกติแล้วเนี่ยพื้นที่สีเขียวยังขาวครับมันเป็นที่ดินประเภทอนุรักษ์ชนบทครับแล้วก็เป็นพื้นที่เกษตรกรรมอีกด้วยคือฝั่งตะวันตกเนี่ยก็มีทั้งย่านตลิ่งชันนะครับและในฝั่งของตะวันออกเนี่ยก็ได้แก่ตรงฝัดเวย์ที่เป็นทางน้ำไหลนั่นเองฮะได้แก่พวกมีนบุรีหนองจอกตรงนั้นครับกล่าวคือเมื่อก่อนในกรุงเทพก็คือจะเน้นชั้นในเป็นอย่างเดียวเป็นสำคัญนะครับแล้วก็บริเวณรอบๆกรุงเทพเนี่ยก็จะเป็นทางฟลัดเวย์หรือว่าทางระบายน้ำอะไรแบบนี้เนี่ยแต่พอตัวกลางเมืองกรุงเทพมันค่อยๆขยับขยายไปเรื่อยๆเนี่ยพื้นที่อยู่อาศัยก็ต้องขยับตามมันนะครับจะเว้นสีเขียวแล้วก็ไปกระเถิบไปอีกเนี่ยมันก็ไม่น่าใช่ถูกไหมมันก็เลยมีการปรับปรุงปรับเปลี่ยนแปลงนะครับทำให้ตัวเมืองขยายไปได้แล้วก็ระบบระบายน้ำเนี่ยก็ยังคงไปด้วยกันได้นั่นเองครับซึ่งถ้าหากดูอัตราการเปลี่ยนแปลงเติบโตเนี่ยนะครับค่อนข้างน่าสนใจตรงที่ว่าสีเหลืองนะครับลดลงนะครับไปกว่า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนสีส้มเนี่ยครับเติบโตขึ้นไป สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าพื้นที่สีส้มที่ความหนาแน่นมากกว่าสีเหลืองนี่นะครับเป็นความหนาแน่นปานกลางเนี่ยเติบโตขึ้นครับสีน้ำตาลนะครับความหนาแน่นสูงเนี่ยลดลงนะครับอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับและที่หนักที่สุดเลยก็คือเรื่องของพื้นที่สีเขียวแยงขาวนั่นเองนะครับหายไปกว่า เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งหากดูสัดส่วนทั้งหมดนะครับพื้นที่สีส้มกับสีเหลืองเนี่ยพอๆกันนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะแต่เนี่ยนอกจากการเติบโตของรถไฟฟ้าที่เข้ามาในฝั่งตรงนี้อีกแล้วนะครับหรือว่าเรื่องของผังเมืองที่มีการปรับเปลี่ยนให้สร้างที่อยู่อาศัยได้มากขึ้นเนี่ยก็ดันทำให้ราคามันเติบโตขึ้นด้วยครับซึ่งตัวสีเขียวหรือสีเขียวทะแยงขาวเนี่ยมันก็มีความจำกัดนะครับในการก่อสร้างนะสร้างได้ค่อนข้างน้อยนะครับพื้นที่ต้องขนาดใหญ่แต่พอเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยทำให้การก่อสร้างทำได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับราคาก็เลยเติบโตไปมากขึ้นนั่นเองครับแต่ถ้าหากพูดถึงจังหวัดนะครับที่มีการเติบโตของราคาที่ดินแบบน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับนั่นคือในฝั่งของโซนนครปฐมครับปรับขึ้นไปถึง หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่มันบ้าคลั่งมากเลยนะครับนครปฐมเนี่ยถือว่าเป็นโซนก็ปริมณฑลนะครับก็อยู่ติดกับกรุงเทพมหานครแล้วก็แบบเป็นทางการเดินเข้าสู่กรุงเทพอย่างง่ายราคาเนี่ยก็ไม่แพงครับหากดูการเปลี่ยนแปลงของราคาเนี่ยค่อนข้างเติบโตสูงจริงๆถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันดับสองเนี่ยก็คือโซนบางพลีบางบ่อบางเสาธงคือในฝั่งของตะวันตกนั่นเองครับเติบโตอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เอาจริงๆผมว่ามันก็สูงมากๆอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถูกนครปฐมเนี่ยทิ้งห่างไปอย่างมหาศาลครับและสุดท้ายนะครับโซนกรุงเทพชั้นในนี่นะครับหรือว่าโซน ซี บี ดี ใจกลางกรุงเทพเนี่ยเติบโตเพียงแค่ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นคือหลายคนเนี่ยมองจุดนี้จะเห็นภาพว่าเฮ้ยทำไมกรุงเทพชั้นในตรง ซี บี ดี ตรงสาทรปทุมวันอะไรพวกนี้เนี่ยราคาถึงไม่ค่อยดีดไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับต้องบอกกันว่าสำหรับผมนะ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเยอะมากๆแล้วนะครับเพราะว่านี่คือโซนไข่แดงนะครับและเป็นโซนที่แบบเติบโตอิ่มตัวไปแล้วคือแบบมันไม่มีพื้นที่จะพัฒนาอะไรเท่าไหร่แล้วนะครับแล้วโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันก็ลงไปครบแล้วเป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญของประเทศดังนั้นหากพูดถึงการเติบโตเนี่ยฐานมันค่อนข้างสูงไงกรุงเทพชั้นในมันแพงมากๆแพงมหาศาล แต่ยังทำจุด all time high จุดสูงสุดใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับแต่ให้เติบโตก้าวกระโดดแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนนครปฐมเนี่ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับมันจะเป็นไปได้ไงถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยเล่นกันคนละเกมนะครับคุณชั้นในเนี่ยเติบโตชัวร์ๆถือว่าเติบโตสูงนะ หกจุดแปด ถือว่าไม่เลวนะครับและก็เติบโตได้เรื่อยๆแต่อาจจะผ่านจุดก้าวกระโดดของราคาเนี่ยไปพักหนึ่งไปนานแล้วนะครับดังนั้นคุณจะลงทุนในมุมที่แบบเติบโตอย่างมั่นใจเนี่ยนะครับไม่ต้องหวือหวามากนิ่งๆเนี่ยชั้นในเนี่ยโอเคเลยโตอย่างต่อเนื่องนะครับคู่แข่งคนอื่นเข้ามาค่อนข้างยากครับยังไงชั้นในก็ยังค่อนข้างโดดเด่นอยู่แต่ในราคาที่มันเติบโตสูงๆเนี่ยต้องเล่นไปชานเมืองนะครับขอบนอกเมืองที่แบบว่ารถไฟฟ้ามาโครงสร้างมาการปรับผังเมืองมาถนนหนทางมาเนี่ยเมืองขยายมาเนี่ยราคาเนี่ยกำไรกว่าเยอะนะครับแถมราคาถูกกว่าจับต้องได้ครับดังนั้นหากมองจริงๆเนี่ยในฝั่งของปริมณฑลก็ค่อนข้างน่าสนใจไม่น้อยนะครับนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการอะไรแบบนี้ครับหากพูดถึงในฝั่งของนครปฐมแล้วนะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีโครงการภาครัฐจำพวกคมนาคมเนี่ยเยอะมากๆนะครับเช่นตัวถนนหนทางครับมีการทุ่มสูงถึง สองหมื่น ล้านนะครับมีการเวนคืนที่ดินทำให้โซนตะวันตกเนี่ยดูดีขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับทั้งฝั่งของกรุงเทพทั้งฝั่งของนนท์นครปฐมปทุมครับจากรูปนั้นจะเป็นแนวเวนคืนที่ดินนะครับตรงพุทธมณฑลสายสี่นะครับแล้วก็เชื่อมไปยังปทุมข้างบนตรงนี้เลยนะครับอันนี้เป็นการคาดการณ์เฉยๆนะครับก็เรียกว่าอยู่ตรงบริเวณพุทธมณฑลตรงนี้เลยนะครับซึ่งแถวนี้ก็มีมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาอยู่แถวนี้บริเวณนี้ด้วยนะครับก็แปลว่าพื้นที่เนี่ยมีศักยภาพอยู่แล้วแถมมีมหาลัยชื่อดังไปตั้งอีกมีการตัดถนนใหม่นะครับอีกทั้งเนี่ยมีการสร้างตัวมอเตอร์เวย์ที่ชื่อว่ามอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีอีกด้วยครับต้องบอกก่อนนะมอเตอร์เวย์เนี่ยครับจะได้ยินในฝั่งของตะวันออกนะฮะเช่นตัวทางไป อี อี ซี อะไรพวกนี้นะครับเป็นการขนส่งครับแต่พอตัวเมืองเนี่ยมันเริ่มขยายขยายรวมถึงจะมีการกระจายการขนส่งไปยังฝั่งภาคตะวันตกมากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงจะมีการเชื่อมต่อเมียนมาในอนาคตเนี่ยนะครับซึ่งกาญจนบุรีเนี่ยก็เป็นหน้าด่านสำคัญของเมืองไทยนะดังนั้นการทำมอเตอร์เวย์เนี่ยก็เป็นการเพิ่มศักยภาพของโลจิสติกส์ในประเทศไทยนะครับซึ่งเวนคืนที่ดินไปมหาศาลมากๆเรียกว่าจ่ายค่าเวนคืนไปจุกๆเลยนะครับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะผ่านตัวนครปฐมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับก็แปลว่านครปฐมเนี่ยเป็นเหมือนเมืองหน้าด่านนะที่จะต้องใช้ในฝั่งของมอเตอร์เวย์เส้นนี้ครับการไปกาญจนบุรีเนี่ยนะครับถือว่าเชื่อมไปในเพื่อนบ้านเนี่ยก็ง่ายด้วยครับยังไม่พอนะครับนอกจากมอเตอร์เวย์ที่ไปฝั่งของกาญจนบุรีเนี่ยยังจะมีมอเตอร์เวย์ที่ไปฝั่งของตัวชะอำนะครับหรือว่าตัวลงใต้อีกด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องเวนคืนบ้านไปกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย หลังนะครับแล้วก็ที่ดินกว่า สามพัน แปลงครับแล้วก็มาตั้งต้นมาเริ่มกันที่ตรงนครปฐมนั่นเองนะครับเห็นภาพว่านครปฐมเองก็มีจุดสำคัญนะในฝั่งของตะวันตก และก็ในฝั่งของตัวภาคใต้ของไทยด้วยนะครับพอโครงสร้างรถไฟฟ้ามานะครับทำให้บ้านต่างจังหวัดเนี่ยเริ่มที่จะบูมด้วยนะครับเมืองเริ่มขยายมาราคาจับต้องได้ ไม่ต้องไปแออัดอยู่ในกรุงเทพนะครับทำให้นักพัฒนาเนี่ยนะครับต่างแห่เข้ามาพัฒนาโครงการแถบนครปฐมมากเช่นเดียวกันนะเช่นในแก่โครงการของ เอ พี นะครับก็แถวพุทธมณฑลนะครับกำแพงแสนนะฮะซึ่งใกล้กับสามมหาวิทยาลัยเลยนะครับเช่นมหิดลศาลายาเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะครับรวมถึงศิลปากรด้วยครับคือ demand ตรงนี้ค่อนข้างแข็งแรงเนาะทั้งเรื่องของมหาลัยแล้วก็เรื่องของ บ้านชานเมืองครับ อีกทั้งล่าสุดนี้นะครับมันก็มีตัว mixed use ใหม่ของทางเซ็นทรัลด้วยนะฮะชื่อเซ็นทรัลนครปฐมครับตัวนี้ก็ทำยิ่งใหญ่เลยนะครับพื้นที่อลังการกว่า หนึ่งร้อย ไร่นะครับมูลค่ากว่า แปดพันสองร้อย ล้านนะแล้วก็รายรอบเลยนะครับไปด้วยเรื่องของ Big C Lotus ครับแล้วก็มหาลัยศิลปากรตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่าคนแถวนี้เนี่ยเยอะจริงๆนะครับมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับมีนักศึกษามากกว่า สองแสน คนนะเป็นประตูสู่ภาคตะวันตกด้วย แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญด้วยนะครับแล้วถ้าเราเนี่ยเราเอาเม็ดเงินจากคมนาคมมาดูมากางจริงๆนี่ครับมูลค่าทั้งรถไฟทั้งถนนถนนระบบรางถนนตัดใหม่เม็ดเงินเนี่ยลงไปถึงหลักแสนล้านบาทเลยนะครับถือว่ามหาศาลมากๆราคาไม่ขึ้นก็บ้าแล้วครับแต่นั้นเนี่ยนะครับ winner ของคลิปนี้ก็คือนครปฐมนะครับเพราะว่าราคาเติบโตแซงทุกเจ้านะฮะแซงทั้งรถไฟฟ้าสายสีเขียวแซงทั้งสมุทรปราการนะครับอยู่ที่ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะมีใครให้มากกว่านี้ไหมเม็ดเงินแสนล้านลงนครปฐมนะครับแล้วก็โครงการในอนาคตตัวเมืองขยาย เรียกว่าใครมีที่ดินเนี่ยคนนครปฐมเนี่ยโชคดีมากๆครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ไงขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะครับถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะสำหรับคนที่อยากจะฟังความรู้เชิงลึกนะครับอยากจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ครับบอกเลยว่าโอกาสเนี่ยก็ยังมีอยู่เสมออยู่ที่คุณเป็นนักลงทุนที่ดีหรือเปล่านะครับผมมีสัมมนาที่ชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะเป็นสัมมนาสดสองวันนะครับมีแขกรับเชิญเข้ามาพูดคุยด้วยถ้าใครชอบการลงทุนแบบว่านิ่งๆมั่นคงเติบโตอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับต้องห้ามพลาดคอร์สนี้ครับอีกทางครับมีคอร์สสับตัวการทำโรงแรมนะครับผมมีสัมมนาที่ชื่อว่าเริ่มต้นธุรกิจโรงแรมกับแฟรนไชส์ บี ทู นะครับสำหรับคนที่ชอบรายได้ที่มั่นคงนะซึ่งสัมมนานี้ไปทำร่วมกับคุณวิชัยจวรานะครับสนใจกด add ไลน์นี่ แอดคิมพอที่ไลน์ข้างล่างได้เลยครับขอบคุณทุกคนนะเจอคลิปหน้าสุดท้ายทีนั้นกว่าก็เลยก่อนสวัสดีครับ